สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เฌย์ เหมราช กิ๋นแอ่วม่วน ใผบ่ม่วน เฮาม่วนครับผมนะครับ ตอนนี้ติดสติกเกอร์พี่น้อง น้ำพริกตาแดงนะครับผมนะ ได้มาละครับ วันนี้มีออเดอร์อยู่ครับผม วันนี้วันหยุดครับ วันหยุดแต่เราไม่หยุดครับ เข้ามาหากินกันไปครับผม ครับขั้นตอนการติดครับผม ครับ แกะสติกเกอร์ออกมา นี่นะครับ ครับ แปะเข้าไปบนฝาครับผม ครับ ครับนี่เสร็จสมบูรณ์แล้วครับผม นี่นะครับ ครับน้ำพริกลุงหนานครับผมพี่น้อง หอมครับพี่น้องนี่ เหมาะขนาดนี้ ดู เต็มแอปเต็มออมพี่น้องเห็นนี่ จะไปลืมนะพี่น้องเนอะ คิดถึงน้ำพริกข้างใดคือคิดถึง ลุงหนานน้ำพริกตาแดงครับผมอร่อยที่สุดใน3โลกอร่อยถึงดาวเนปจูนนะครับ เดี๋ยวติดสติกเกอร์กันต่อนะพี่น้องเนาะครับ เป็นอาชีพเสริมครับพี่น้อง แต่เป็นอาชีพเสริมที่รายได้ดีมาก ไม่ต้องไปรับจ้างอะไรอย่างไผ่ที่ไหนนะครับ ซื้อมาขายไปครับผม บรรจุภัณฑ์ต้องแน่นหนาครับพี่น้อง ทุกฝาจะต้องแน่นนะครับ เวลาปิด เวลาเปิดนะครับ ของแต๊ต้องมีก๋าลุงหนานด้านนะครับผม ถ้าบ่มีก๋าลุงหนานนี่ของปลอมนะครับ หมดไปละแผ่นครับผม งั้นนี่แผ่นต่อไป ครับ เสร็จแล้วครับผม พี่น้องเอ๋ย FC นะครับ การติดสติกเกอร์น้ำพริกตาแดงนะครับ อันนี้เป็นชุดแรกนะครับผม ยังมีอยู่นะครับ นี่เป็นชุดแรกๆ นะครับ เดี๋ยวจะเอาใส่ถุงแล้วเนอะ จะมัดใส่ถุงจ๊อกไว้ละนะครับ จะใส่ถุงพลาสติกไว้นะฮะ บรรจุถุงหนึ่งกับห้ากระปุกครับพี่น้อง ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามนะครับ ท่านผู้ชม FC แล้วก็เพื่อนๆ ยูทูบเบอร์นะครับเนาะ ที่ติดตามลามตวยนะครับ ที่หื้อเกียรติรับชมช่องเฌย์ เหมราชกิ๋นแอ่วม่วน ไผบ่ม่วน เฮาม่วนนะครับผม เจื้อหนานกา ครับ อันนี้ก็บรรจุไปเลยเนี่ยฮะ นะครับ จะได้เป็นถุงเนี่ยฮะ ใส่คืนเหมือนเดิม เรียบร้อยครับผมนะครับ ครับ หลังจากติดสติกเกอร์แล้วนะครับ บรรจุในถุงนะครับ กระปุกหรือว่าแอปละห้ากระปุกนะครับ ห้าแอปในถุงเดียวเนาะ ครับ ตอนนี้อันนี้ชุดแรกนะครับผม ครับ จะมีชุดต่อๆ ไปหลายๆ ชุดอยู่นะครับ ครับ นี่คือหน้าโฉมหน้าของสติกเกอร์ครับผมพี่น้อง สติกเกอร์เอาให้ดูนะครับผมนะฮะ หนึ่งแผ่นก็จะมีประมาณน่าจะ 100 ดวงนะครับเนาะ ครับผม เดี๋ยวจะได้ไปส่งน้ำพริกแล้วครับ ครับ ขอขอบคุณครับผมสำหรับการรับชมนะครับ การติดสติกเกอร์น้ำพริกนะครับเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ตี้หื้อเกียรติรับชมคลิปและช่องเฌย์ เหมราชกิ๋นแอ่วม่วนมาโดยตลอดนะครับผม ฉะนั้นแล้ววันนี้เฌย์ เหมราชก็ขอตั๋วก่อนเนาะ เดี๋ยวไปส่งน้ำพริกก่อนครับผม ครับ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับผม เฌย์ เหมราชกิ๋นแอ่วม่วน ใผบ่ม่วน เฮาม่วน เจื้อหนานกา ฝากน้ำพริกตาแดงไว้ตวยเน่อ